ยังอยู่กันที่จังหวัดยะลานะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 3 ค่ะได้มีการตรวจเยี่ยมสถานศึกษาเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียนออนไซต์ ดร.สุชาติ เอกปัชชา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 3 ได้มอบนโยบายและตรวจเยี่ยมสถานศึกษาติดตามการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2565 ในรูปแบบออนไซต์ในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้โดยมอบหมายให้รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 3 ผู้อำนวยการกลุ่มและผู้ที่เกี่ยวข้องออกตรวจเยี่ยมโรงเรียนโดยแบ่งพื้นที่ในการออกตรวจตามศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา 60 รวม 32 โรงเรียนภายใต้มาตรการ Sandbox Safety Zone in School สร้างภูมิคุ้มกัน 3T 1V คือไทย Stop Covid Plus นะคะสถานศึกษาต้องประเมินตนเองเตรียมพร้อมก่อนเปิดเรียนไทยเซฟไทยค่ะนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาประเมินความเสี่ยงตนเองเป็นประจำ
ครับ
test คือตรวจคัดกรองเฝ้าระวังอย่างเหมาะสมเช่น ATK เมื่อมีความเสี่ยงวัคซีนครูบุคลากรผู้ปกครองและนักเรียนนะคะต้องได้รับวัคซีนโควิด -19 ตามเกณฑ์ค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 3 ก็บอกว่าโรงเรียนในสังกัดได้เตรียมความพร้อมตามมาตรการป้องกันโควิด -19 นะครับในสถานศึกษาอย่างเคร่งครัดด้วยหลักการตัดความเสี่ยงสร้างภูมิคุ้มกันทั้งการบริหารจัดการภายในโรงเรียนในห้องเรียนนะครับมีบริเวณรอบโรงเรียนมีแผนเผชิญเหตุและ School Isolation สิ่งสำคัญก็คือต้องทำความเข้าใจในชุมชนสร้างการมีส่วนร่วมในการลดความเสี่ยงนะครับทางนี้โรงเรียนไม่จำเป็นต้องปิดการเรียนการสอนแม้จะพบการติดเชื้อในโรงเรียนแต่ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนของแผนเผชิญเหตุอย่างแม่นยำและรวดเร็วเพื่อสร้างการเรียนรู้ให้กับนักเรียนและลดภาวะการเรียนถดถอยครับ